เวลาสามร้อยสิบห้านาที เท่ากับกี่ชั่วโมง ตัวเลือกที่หนึ่ง ห้าจุดหนึ่งห้า ชั่วโมง ตัวเลือกที่สอง ห้าจุดสองห้า ชั่วโมง ตัวเลือกที่สาม ห้าจุดสามห้า ชั่วโมง ตัวเลือกที่สี่ ห้าจุดห้า ชั่วโมง เตรียมสอบคณิตศาสตร์ภาคก มีวิธีคิดดังนี้ เวลาหนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาที จากโจทย์เวลาสามร้อยสิบห้านาทีเท่ากับกี่ชั่วโมง หาคำตอบได้คือ สามร้อยสิบห้าหารหกสิบ หาคำตอบโดยวิธีการหารยาว สามร้อยสิบห้าหารหกสิบ หกสิบคูณห้า เท่ากับสามร้อย สามร้อยสิบห้าลบสามร้อย เท่ากับสิบห้า ใส่จุดทศนิยม เติมศูนย์ สามร้อยสิบห้าให้เป็นทศนิยมสองตำแหน่ง เพื่อให้ง่ายต่อการหาร ดึงศูนย์ลงมา หนึ่งร้อยห้าสิบหารหกสิบ หกสิบคูณสอง เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบลบหนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากับสามสิบ ดึงศูนย์ลงมา สามร้อยหารหกสิบ หกสิบคูณห้า เท่ากับสามร้อย สามร้อยลบสามร้อย เท่ากับศูนย์ สามร้อยสิบห้าหารหกสิบ มีค่าเท่ากับ ห้าจุดสองห้า ดังนั้น เวลาสามร้อยสิบห้านาที จึงเท่ากับ ห้าจุดสองห้า ชั่วโมง คำตอบของข้อสอบนี้คือ ตัวเลือกที่สอง ห้าจุดสองห้า ชั่วโมง